Start อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์นะครับ คาบนี้นะครับเป็นคาบเรียนวิชาภาษาไทยนะครับชั้นมัธยมศึกษาปีที่3เนาะ แล้วก็คาบนี้ก็จะเป็น ครูจะอธิบายเกี่ยวกับบทอ่านสุดท้ายของเดือนที่ผ่านมาครับเดือนสิงหาคมเนี่ย บทอ่านที่6นี้เป็นบทอ่านสุดท้ายนะครับชื่อบทอ่านนี้ก็คือทำอย่างไรเมื่ออกหักนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมเลยนะครับเริ่มต้นคาบด้วยการทวงงานนะครับ ตอนนี้ นะครับถึงบทอ่านสุดท้ายแล้วนะครับก็ยังมีเพื่อนเราคนเดียวเองนะครับที่อัดวิดีโอส่งครูนะครับ ทวงครูทวงอยู่ทุกคาบเลยนะครับ ส่วนใบงานนี่นะครับครูไม่รู้นะครับว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเราไปส่งแล้วหรือเปล่านะครับ ถ้าใครที่ทำเสร็จแล้วนะครับก็สามารถที่ไปส่งได้เลยนะครับซึ่งบทอ่านที่6นี้เราครูก็ได้สอนเพื่อนบางคนแล้วนะครับที่ สามารถเข้าเรียนออนไลน์ในคาบวันอังคารที่ผ่านมานะครับก็คือครูได้อธิบายเกี่ยวกับบทอ่านที่6นี้ไปแล้วนะครับในคาบเรียนออนไลน์นะครับ สำหรับ วิดีโอนี้ก็คือครูจะมาอธิบายเพิ่มเติมสำหรับคนที่ไม่ทันหรือว่าไม่สามารถที่จะเข้าเรียนออนไลน์ในวันนั้นได้นะครับ เรามาดูในส่วนของบทอ่านกันเลยนะครับ บทอ่านที่6นี้นะครับเขาพูดถึง เป็นการสอนนะครับวิธีว่าเราควรที่จะรับมืออย่างไรเมื่อเราอกหัก ดูชื่อหัวข้อของเขานี่นะครับ เขาบอกว่าทำอย่างไรเมื่ออกหักนะครับ โดยบทอ่านนี้จะเป็นในลักษณะของการ ถามตอบนะครับโดยผู้ถามก็คือคนทั่วไปกับผู้ตอบก็คือท่านววชิระเมธีนะครับก็คือเป็น พระนะครับท่านหนึ่งนะครับที่มาอธิบายเกี่ยวกับ การรับมือนะครับเวลาที่เราอกหักนะครับว่าเราควรที่จะรับมืออย่างไรนะครับ อันนี้ก็จะมีคำสอนนะครับเกี่ยวกับวิธีการรับมือตามหลักของศาสนาพุทธเนาะ ก็จะมีบางอย่างที่เราสามารถ นำมาประยุกต์ใช้กับชีวิตเราได้นะครับ ก็จะมีหลายๆข้อคิดนะในบทพูดนี้นะครับ เราลองมาดูกันนะครับ บทอ่านนี้นะครับทำอย่างไรเมื่ออกหักววชิระเมธีนะครับ ผู้ถามถามว่าถ้ามีคนมาบอกว่าอกหักคิดว่าตนเองไม่มีค่าแล้วอยากตาย ท่านจะพูดกับคนที่คิดแบบนี้อย่างไรนี่คือคำถามของเขาเนาะทีนี้ท่านววชิระเมธีนะครับก็ตอบมาว่าประการแรกอาตมาจะบอกเขาว่าไม่ต้องอยากตายหรอกเพราะความตายเป็นของได้เปล่าเขาบอกว่าความตายเป็นของได้เปล่า หมายถึงอะไรความตายเป็นของได้เปล่า ก็คือทุกคนเกิดมาแล้วไม่เร็วไม่ช้าก็ต้องตาย ตั้งแต่เกิดมาอาตมายังไม่เคยเห็นใครที่ไม่ตาย เพราะฉะนั้นไม่ต้องเหนื่อย ไม่ต้องเหนื่อย เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปเหนื่อยออกแรง ไม่ต้องพยายามเดี๋ยวตายเองนะครับ แล้วก็ประการที่2เขาบอกว่าให้ลองอยู่ต่อสักระยะอย่างน้อยที่สุดสัก3เดือน แล้วจะเห็นความเปลี่ยนแปลง ความรักเป็นอารมณ์ ภาษาพระเรียกว่าเวทนา นาทีที่คนรักจากคุณไป คุณอาจรู้สึกทุกข์จนแทบตาย ความทุกข์อยู่ใน กฎไตรลักษณ์คือเกิดขึ้นในเบื้องต้น ดำรงอยู่ชั่วคราวแล้วแตกดับไป ก็คือเขาบอกว่าความทุกข์เนี่ยมันเป็นสิ่งแค่ชั่วคราวนะครับ เกิดขึ้นแล้วก็มีดับไปก็คือหายไปนะครับ ไม่ใช่ว่าความทุกข์จะอยู่กับเราตลอดนะครับ ดำรงอยู่ชั่วคราวแล้วแตกดับไป ฉะนั้น ความทุกข์ก็ดี ความสุขก็ดี ไม่มีอะไรจีรังยั่งยืน จีรังยั่งยืนก็คือไม่มีอะไรที่มันจะอยู่คงอยู่ถาวรนะครับ ตอนทุกข์แทบตาย ถ้าคุณรออีกสักพัก คุณจะหายกลายเป็นสุข สุข สุข ทุกข์ทุกข์ หมุนเวียนเปลี่ยนผ่านเข้ามาในชีวิตของเราตลอดเวลา ฉะนั้นถ้าเราทุกข์แล้วไม่ฆ่าตัวตาย เดี๋ยวทุกข์ก็จะพลิกเป็นสุขแล้ว คุณเสียค่าโง่นะครับ อันนี้เขาบอกว่าคุณเสียค่าโง่ให้ความรัก ให้ความทุกข์นะครับ ไปแล้วให้รอสักพัก จะ3เดือน 5 เดือน 7 เดือน หรือ 1 ปี แล้ววันหนึ่งคุณจะหัวเราะเยาะตัวเอง ถ้าวันนั้นเราตายไปเราก็โง่ที่สุด แท้ที่จริงไม่มีความทุกข์ชนิดไหนที่มนุษย์ทนไม่ได้หรอก ที่ดูเหมือนว่าทนไม่ได้ก็เพราะเรารู้ไม่เท่าทันกติกาของความทุกข์ต่างหากนะครับ นี่เขาบอกกติกาของความทุกข์เนาะ จำไว้ว่าความทุกข์ไม่เคยฆ่าเรา มีแต่เราฆ่าตัวเราเองนะครับ อันนี้กติกาของความทุกข์เนาะ สิ่งที่ครูกำลังไฮไลท์อยู่นี่ก็คือ กติกาของความทุกข์ และมีอะไรอีกบ้างในนี้นะครับ ที่เป็นกติกาของความทุกข์ นี่ไง ก็บอกว่าความทุกข์ก็ดี ความสุขก็ดี ไม่มีอะไรจีรังยั่งยืน อันนี้ก็คือกติกาของความทุกข์หนึ่งนะครับ แล้วก็เขาบอกว่า ความทุกข์มีอะไรอีกนะครับ นอกจาก ความทุกข์นะครับอยู่ในกฎ ไตรลักษณ์นะครับ เกิดขึ้นในเบื้องต้นดำรงอยู่ชั่วคราวแล้วแตกดับไปอันนี้ ครูเปลี่ยนสีดีกว่านะ ที่เป็นสีเหลืองนี้นะครับที่ครูไฮไลท์อันนี้ก็คือกฎของ กติกาของความทุกข์เนาะ สีเหลืองนี้คือกติกาของความทุกข์นะครับ ก็จะมีประมาณ3ข้อ3อย่างนะครับที่เขายกตัวอย่างมานะ คำอันนี้ที่ครูให้สีเหลืองนี้ก็คือคำอธิบายของคำว่ากติกาของความทุกข์เนาะ ดูย่อหน้าต่อไปนะครับ จิตของคนเรากว่าจะวิวัฒนาการขึ้นเป็นมนุษย์นั้นใช้เวลายาวนาน พระพุทธเจ้าเคยเปรียบเอาไว้ว่าเสมือนมีทะเลอันกว้างใหญ่ไพศาลลึกลงไปใต้ทะเล มีเต่าตาบอดหนึ่งตัว100 ปีมันจะโผล่ขึ้นมาเหนือผิวน้ำทีหนึ่ง แล้วเอาหัวสวมเข้ากับห่วงยางที่ลอยฟ่องอยู่เหนือผิวน้ำพอดี กว่าเหตุที่บังเอิญเช่นนี้จะมาประจวบเหมาะกินเวลายาวนานเกินกว่ามนุษย์จะนับได้ ภาษาพระเรียกว่าอสงไขยกัป วันเวลาเช่นนี้ว่ายาวนานแล้ว แต่กว่าที่จิตดวงหนึ่งจะวิวัฒนาการขึ้นเป็นมนุษย์ ยาวนานกว่านับแสนล้านชาติภพนะครับ อันนี้ก็เป็นความเชื่อของศาสนาพุทธเนาะ ที่เขาเปรียบเทียบมา เมื่อได้เกิดเป็นมนุษย์ แล้วยังมาฆ่าตัวตายให้แตกดับเท่ากับคุณปฏิเสธจิตแห่งความ เป็นมนุษย์ของคุณ จิตดวงนี้จะตกต่ำดำมืดลงไป กว่าจะวิวัฒนาการกลับมาได้อัตภาพเป็นคนอีกครั้งก็กินระยะเวลานาน การฆ่าตัวตายจึงเป็นบาปอันมหันต์ เป็นบาปมหันต์ที่สุดนะครับ ทีนี้ผู้ถามเขาก็ถามต่อนะครับว่า ถ้าเขาบอกว่าพยายามแล้วแต่การลืมหรือการตัดใจจากคนที่เคยรักทำได้ยากเหลือเกิน นี่คือ คำพูดของผู้ถามนะครับ ทีนี้ ท่านวชิรเมธีก็ตอบว่าอาตมาอยากจะบอกว่าจริงๆคนที่เขารักคุณ แล้ววันหนึ่งทิ้งคุณไป ไปมีคนอื่นนั้น เขาไม่เคยมีตัวตนตั้งแต่เขาไปจากคุณ คุณต่างหากที่ไม่ปล่อย การที่ใครคนใดคนหนึ่งนะ ทำให้เราเป็นทุกข์ ก็เพราะเราไปให้ราคาเขามากเกินไป แค่เราเลิกให้ราคาเขาก็ไม่สามารถทำให้เราทุกข์ได้อีกต่อไป สุขหรือทุกข์แท้จริงอยู่ที่การประเมินค่าของเรา พูดง่ายๆ ถ้าไม่อยากให้เขามาทำให้ทุกข์ แค่ปล่อยวางคุณก็ลอยแล้ว นะครับ ความทุกข์นะครับ ความทุกข์ที่เราสร้างขึ้นเนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่า เราสามารถที่จะวางมันลงได้หรือเปล่านะครับ ถ้าเราอยากทุกข์เราก็แบกมันต่อไปนะครับ ถ้าเราไม่อยากทุกข์นะครับ เราก็แค่วางมันลงนะครับ ประมาณนั้นนะ จากคำอธิบายดังกล่าวนะครับ แต่ปัญหาคือคุณปล่อยลงปลงเป็นหรือเปล่า ถ้าปล่อยไม่ลงปลงไม่เป็นก็เป็นเรื่องช่วยไม่ได้อย่างดีที่สุดธรรมะก็แค่บอกให้คุณรู้เอาไว้ว่าความหนักอึ้งที่คุณแบกอยู่
โคตรจริง
มันอยู่ที่คุณเองถ้าไม่อยากแบกก็ปล่อย
กูโคตรจริง
แต่ถ้าไม่อยากปล่อยก็อย่ามาบ่นว่าหนัก ฉะนั้นพระมีหน้าที่อันนี้นะครับเขาจะสรุปแล้วนะ ถ้ามีคำว่าฉะนั้นนะครับอันนี้ก็น่าจะเป็น เราเดาได้เลยว่าจะเป็นส่วนสาระสำคัญนะครับ พระมีหน้าที่เอาสัจธรรมมาวางให้คุณดูเมื่อคุณรู้แล้ว
มันก็ดู
คุณจะมีท่าทีต่อสัจธรรมนั้นอย่างไรก็เป็นเรื่องของคุณ
ดู กู
ถ้าคุณทำตามที่พระท่านบอก ถ้าคุณทำตามที่พระท่านบอกก็เบาถ้าไม่ทำตามก็หนัก
หาเพลง
เป็นเรื่องธรรมดาพระไม่สามารถทำอะไรได้มากกว่าการชี้ให้ดูว่า
จมูกเลย
นี่คือเรื่องที่ดีส่วนการเลือกสิ่งที่ดีหรือไม่ดีอยู่ที่วิจารณญาณของคุณนะครับ ก็จบแล้วนะครับ ธรรมจักรอันนี้ก็เป็นเว็บไซต์นะครับเว็บไซต์ที่มาของ บทอ่านนี้เนาะ บทอ่านนี้ก็บทอ่านที่ 6 ก็จะเป็นบทอ่านที่ยาวที่สุด ใน เดือนที่ผ่านมานะ แล้วก็จะเป็นส่วน บทอ่านที่มีการวิเคราะห์ ค่อนข้างที่จะ ยากกว่าบทอ่านที่ผ่านๆมาเนาะ ทีนี้เรามาดูในส่วนของข้อคำถามที่เขาถามไว้เลยนะครับ ข้อ 26 เขาถามว่า ข้อใดไม่ปรากฏในคำสอนของท่านววชิระเมธีนะครับ คำสอนที่ สอนให้เรารู้จักรับมือเวลาเราอกหักนะครับ ข้อใดที่ไม่ปรากฏในคำสอนดังกล่าวนะครับ กอไก่ความตายเป็นของได้เปล่า นี่มีอยู่แล้วนะครับในย่อหน้าที่2นี้นะ มีแล้วก็ข้อขอไข่นะครับเขาบอกว่าความรักนำมาซึ่งความสุข มีพูดถึงไหมในนี้นะครับ ทีนี้ข้อคอควายเมื่อเกิดความทุกข์ต้องรู้จักปล่อยวาง งองูความทุกข์และความสุขเกิดขึ้นและดับ
ก็ดู เขียนผมมาเสร็จ
เกิดขึ้นและดับไปนี่ก็อยู่ในย่อหน้านี่เลยนะครับ ทีนี้เขาถามถึงข้อที่ไม่ปรากฏเนาะ
ดี
เป็นสี ฟ้า ไม่ปรากฏ ข้อ 27 ก็ถามนะครับสาระสำคัญของเรื่องนี้คืออะไรนะครับ สาระสำคัญนี้นะครับที่ครูบอกเมื่อกี้ในส่วนของย่อหน้าสุดท้ายนี้นะครับเขาพูดถึงสาระสำคัญเลยนะครับ หน้าที่ของธรรมะเนี่ยมีไว้ทำอะไร
เดิน
ไปแค่นี้นะครับสำหรับข้อที่ 27 เนาะ ทีนี้ข้อที่ 28 นะครับ 28 ถามว่าจากบทอ่านคำว่าการเสียค่าโง่หมายถึงอะไร การเสียค่าโง่นะครับ นี่นะครับ การเสียค่าโง่ คุณเสียค่าโง่ให้กับความทุกข์ไปแล้วนะครับ เราสามารถที่จะอธิบาย
อย่างนี้เหรอ
คำว่าคุณค่า คำว่าการเสียค่าโง่เนี่ย ได้นะครับ โดยการอ่านย่อหน้านี้นะครับ แล้วก็รวบสรุปเป็นใจความสำคัญของเรานะครับ ประมาณไหนเช่น
อะไร เหนื่อย
การรู้สึกทุกข์อันนี้ก็เป็นการเสียค่าโง่เหมือนกันนะครับ แล้วก็มีอะไรอีกนะครับ การจมอยู่กับความทุกข์
ไม่ควร
ก็เป็น
อ๋อ
หนึ่งตัวอย่างนะครับที่ครูยกนะครับถ้าใครดูถึงตอนนี้ก็สามารถที่จะตอบข้อนี้ได้นะครับ ย้ำว่าถ้าเราดูเนาะ ขอโทษนะครับข้อ 29 นะครับคำว่ากติกาของความทุกข์นะครับ หมายถึงอะไร ข้อนี้ครูก็ได้อธิบายไปแล้วนะครับเมื่อกี้ ว่าตอนที่ครูไฮไลท์สีอะไรก็คือ ให้เราไปตอบตรงนั้นได้เลยนะครับนี่กติกาของความทุกข์นะครับ อยู่ในย่อหน้านี้แหละนะครับที่ครูวงนี้นะครับ มีอยู่เดาครูบอกว่าประมาณใบให้นิดนึงว่าประมาณ 3 ข้อนะครับกติกาของความทุกข์นะครับ ทีนี้ข้อสุดท้ายนะครับเขาถามว่า นักเรียนคิดว่าการที่ผู้ถามนำเรื่องคนอกหักมาปรึกษาท่านววชิระเมธีเหมาะสมหรือไม่นะครับ เราสามารถเลือกตอบได้เลยเนาะทั้งเหมาะสมและก็ไม่เหมาะสมนะครับ ทีนี้เราอย่าลืมนะครับให้เหตุผลด้วยว่าเหมาะสมเพราะอะไรนะครับ แล้วก็ไม่เหมาะสมเพราะอะไรนะ
อืม
เช่นเหมาะสมเพราะว่า พระมีหน้าที่ที่จะชี้แจงสัจธรรมให้กับ มนุษย์นะครับ ชี้แจงสัจธรรมของชีวิตมนุษย์ก็ได้เหมือนกัน แล้วก็มีอะไรอีก พระเป็นที่พึ่งพิงนะครับ สามารถตอบและแนะแนวนะครับ ทำให้หายจากความทุกข์ได้ นะครับ อันนี้ถ้าเราตอบว่าเหมาะสมนะ ถ้าเราตอบว่าไม่เหมาะสม เราอาจจะบอกว่าเหตุผลของคำตอบว่าไม่เหมาะสมก็คือ อาจจะเพราะว่า เราจะตอบว่าพระไม่ควรมาเกี่ยวข้องกับเรื่องของความรักนะครับ ก็ได้เหมือนกัน หรือ การมีทุกข์เพราะไม่สมหวังในความรักเขาบอกว่า พระไม่ควรมายุ่งเกี่ยวกับเรื่องของความรักเนาะแล้วแต่เราเลยนะครับ เราจะตอบว่าเหมาะสมหรือไม่เหมาะสมนะครับ ขึ้นอยู่กับเราเลยนะครับ สำหรับคาบนี้ก็ ครูก็ขอจบ เดี๋ยวทวน ไม่ใช่ทวนสิ ทวงงานนิดนึงนะครับ อันนี้ก็จบไป บทที่6นะครับ ชิ้นงานที่เราจะต้องส่งก็คือครูก็คือ 6 ชิ้นนะครับ รวมกับเรื่อง บทอ่านที่1นะครับ คอเลสเตอรอล ความจริงไขมันทรานนะครับด้วยนะครับ ใบงานที่เป็นแบบฝึกก็ทั้ง 6 ใบนะครับ 6 ชิ้น 6 บทอ่าน แล้วก็คลิปวิดีโอนะครับ อ่าน 6 บทอ่านนะครับ ใครที่เสร็จหมดแล้วนะครูก็ขอชื่นชมนะครับ ส่วนใครที่ยังไม่ทำนะครับ คะแนนก็จะไม่มีนะครับ ซึ่งการเรียนออนไลน์เนี่ยเราจะไม่มีการสอบด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นใบงานหรือว่าวิดีโอที่ครูสั่งนี่ก็จะเป็นคะแนนเก็บของพวกเรานะครับ ล้วนๆเลยนะครับ ขึ้นอยู่กับพวกเราเนาะตอนนี้เรามี ในช่วงนี้เรายังมีโอกาสที่จะทำคะแนนเก็บได้อยู่นะครับเดี๋ยวถ้าเรายิ่งสะสมนะครับ เราก็ อาจจะช้าแล้วก็ ประกอบกับวิชาอื่นอีกก็จะมีงานเพิ่มมากขึ้นนะครับ ก็พยายามทยอยเคลียร์งานเนาะ สำหรับคาบนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์ตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์